สวัสดีค่ะอ้อค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่น้องๆเริ่มเข้ามาเก็บตัวนะคะเป็นกิจกรรมวันแรกของเราก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักน้องๆทุกคนนะคะนะะคแล้วก็อยากให้น้องๆได้แนะนําตัวเองให้ให้พี่สื่อสื่อทุกคนได้รู้จักด้วยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนที่จะทำความรู้จักกับน้องๆเป็นยังไงบ้างดีกว่าวันนี้เลยนะคะได้เจอกับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกท่านแล้วคุณอ้อรู้สึกไงบ้างคะค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่อ้อได้เจอน้องๆทุกคนนะคะก็ อึ้งในความสวยค่ะแล้วก็ทุกคนคือมีเหมือนทุกคนตั้งใจจริงๆแล้วเราก็สัมผัสได้ถึงความตั้งใจของน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากให้ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น้องๆได้เป็นช่วงเวลาที่น้องๆได้แสดง ความสามารถแล้วก็ศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนรู้จักความเป็นตัวเราแล้วก็ความสวยในแบบของเรานะคะเพราะว่าอย่างที่ไซีบอกมาตลอดก็คือเฮลตี is the ะในเ u ลต t y เนาะการที่เราดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอน่างาทำยังไคนอื่นถึงจะรู้ว่าเรามีสุขภาพที่ดีเรามีความสวยจากข้างในจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนได้ทำความรู้จักเราเนาะมากขึ้นแน่นอนว่าในระยะเวลาการเก็บสู ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันไปนอลเลยจะมีกิจกรรมอะไรกันเต็มมาก้างน,นอกโอ้กิจกรรมน้อพูดกไปหลายรอบเนาะก็จะมะีกิจกรรมการพัฒนาศาาักยภาพนะคะแล้วก็ในด้านต่งางๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบการพัฒนา,าบุคลิกภาพการแสดงการร้องเพลงแล้วก็รวมไปถึงการทำความรู้จักกับจังหวะ ที่เราจะเก็บตัวด้วยแล้วก็น้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ความประวัติความเป็นมาจุดเด่นของสวัสดีเลยด้วยค่ะแน่นอนค่ะอยากให้คุอพออยากเงินรางวัลอีกรอบได้ไหมคะได้ค่ะรางวัลชนะเลิศนะคะผู้ที่ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจะได้เงินรางวัลหน 1, 5, 5, 5, ึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะร้องมงกุฎและสายสะพายค่ะ ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้รางวัล80,000บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพายนะคะส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2องในรางวัล60,000บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพายค่ะนอกจากนี้เรายังมีรางวัลขวัญใจโซเชียลมีเดียด้วยด้วยเงินรางวัล30,000บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพายแล้วก็มีรางวัลสุดยอดนักขายนะคะที่เป็นรางวัลไฮไลท์ของเราเงินรางวัล80,000บาทพร้อมมงกุฎและสายสะพายค่ะอะอยากให้คุณลูกค้าไป เราเชื่อว,ว่าตลอดระยะเวลาของการทำกิจกรรมวันเกิดนน้องมจะกลายเป็นดาวขึ้นมาในทันทีนีค่ะ uh, อยากจะเป็น uh huh. กำลังใจแล้วก็บอกน้องๆทุกคนนะคะทั้ง uh, คนที่เคยผ่านเวทีแล้วก็ไม่ผ่านเวที mm hmm. เวทีเราเนี่ยเปิดกว้างมากๆแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเขาเรียกว่าไม่ได้ให้คะแนนเป็นพิเศษกับใครที่อาจจะมีเขาเรียกว่ามีรางวัลการันตีหรือเปล่าเราเราเป็นเวทีค่อนข้าง ออกแบบจริงๆแล้วก็เป็นเวทีใหม่ปีแรกนะคะอยากให้ทุกคนสแสดงความเป็นตัวเองแล้วก็เราเราอยากจะสัมผัสได้ถึงเสน่ห์แล้วก็ความสวยของคุณจริงๆโดยที่ไม่ต้องยึดติดกับแพทเทิร์นากคะแน่นอนวันนี้นรรกเจอพวกกดเห็นคนงงหรือยังคะกำลังทอใจเป็นกลางอยู่ <c oughs> ค่ะก็คือเดี๋ยวขอดูหน้าง,งานไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะวีซ่าอารัตาดูเบผู้เข้าประกวดมิสไซซีประจำปี2525 25นะคะ MXT 0 1ค่ะซึ่งซ่านะคะเป็นคนที่เป็นเรลวาสบิวตี้ทุกคนรู้จักซ่าในตอนประกวด MUT ของนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการที่เป็นเดียวไซค่ะซึ่งเวทีในนี้นะคะเปิดรับเรื่องบอดี้เขาบอกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกดังนั้นวีซ่าก็มั่นใจว่า ซ่าก็เป็นคนหนึ่งที่สวยจากข้างในสู่ข้างนอกเหมือนกันดังนั้นซ่าก็เชื่อว่าทุกทุกท่านก็จะให้โอกาสผู้หญิงทุกทุกคนเท่าเทียมกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ f f t 2นะคะไข่มุกนัพอเจริญผลค่ะ เป็นผู้เข้าปวดม mm ิ hmm. s ไซซีไท a แลนด์ปี2025นี้ค่ะถ้าเป็นตำนานที่รู้จักของไข่บุกเลยก็คือมิสฟิวแชร์สรับลีของ2023ค่ะ mm hmm. ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามไข่มุกแล้วก็คอยพพอร์ตขอกำลังใจจากแฟนคลับทุกคนพ่อแม่พี่น้องป้ามาทั้งหลายนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ไข่มุกคนนี้ด้วยนะคะ mm hmm. แทนต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ผูดนั้นนะคะถอนเหรียญแล้วับไปนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ NHT03 ค่ะอีนปัิญาสุทธิสว่างหลายคนนะคะจะรู้จักอีในฐานะนักงามเดินสายแต่รบอกเลยว่าเวทีนี้ไซซีเนี่ยเขาให้โอกาสนานาทุกคนนะคะก็เหมือนในการเริ่มต้นใหม่ในทุกวันอีนเองอยากจะบอกประสบการณ์ส่วนตัวที่ตั้งใจมาสมัครเวทีนี้ไซซีนะคะก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วอีน้ำหนัก6 8 แต่ตอนนี้มีน้ำหนัก61นอี่อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะรักในเรื่องร่างของตัวเองแล้วก็เผยแพร่ความรู้ตรงนี้ให้ทุกคนรู้ว่ามิไซซีของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสวยเพียงด้านเดียวแต่เรามีความสวยอะไรได้จา,ากจากทีกผู้เข้าประกวดหลายๆคนนะคะเรามีความสวยที่แตกต่างกัน นีงเงก็อยากลาปะตัวเองแล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคนและเวทีน้องใหม่ใส่ซีนีวายก็เป็นกำลังใจของทุกคนด้วยนะคะฝากติดตามมีผ่านแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กปฏิสารสุดทีสว่างหรือว่าติ๊กตอกอาชารี่แฮชแท็กลูกลางทั้งใจเลยที่หลายๆคนรู้จักยิมจาที่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ยิมด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะ้วก็ต่อไปเล่นต่อาปเลขต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะออมแอมสรพันธ์แก่นชัยนะคะ M A T 0 5ผู้เข oh ้าประกวดมิสไซซีไทยแลนด์2องพันยีค่ะก็เวทีนี้คือเวทีแรกของหนูเลยตื่นเต็มค่ะแต่ก็ไฟเต็มที่นะคะมาเมื่ออาจจะเป็นหนูก็ได้ทุกคนฝากเป็นพารด้วยค่ะฝากเป็นด้วยค่ะ ไอจีนะคะ X S ยนและ Sport E T T ค่ะแล้วก็ทุกอย่างในไอจีหนูจะแปะลายแปะรูปตอป่อแปะทุกอย่างไว้ในไอจีเราค่ะขอบคุณค่ะนับต่อ่ะศูนย์หกศ่ะสวัสดีค่ะชมพู่ N X T 006นางสาวศิริดาเจริญจหนัรค่ะ ชมพูนนะคะก็เคยประกวดโมเดลเวทีเด็กน,นะคะตอนอายุ15ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะชุมพู่ก็ได้ไปโฟกัสกับการเรียนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยชุมพู่ก็อายุ18ก็คัมแบ็กนะคะชุมพู่เนี่ยก็ประสบการณ์อาจจะยังไม่เยอะนะคะแต่ว่าชุมพู่เนี่ยก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็จะนำะความรู้ที่ได้ในการประกวดวิสไซสีไทยแลนด์นะคะนำไปใช้ประโยชน์ในทุกๆด้านเลยค่ะ ก็อยากจะขอกำลังใจพี่ๆแล้วก็แม่ๆทุกคนนะคะชมพู่เนี่ยถึงจะเป็นน้องเล็กแต่ว่าก็จะทำให้เป็นที่ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคิตตี้ปุณณาบารอนนัสคุลนะคะ f x t 0 7ค่ะผู้เข้าประกวด Miss s i C Thailand 2025ค่ะ mm hmm. ก็ตอนนี้นะคะ mm hmm. คิตตี้กำลังศึกษาปริญญาเอกนะคะอยู่ที่นิกานะคะคณะรัฐประศาสนศาสตร์สาขานโยบายสาธารณะ,ะนะคะ mm hmm. ก็คิตตี้นะคะที่มาประกวดเวทีนี้เพราะว่าอยากจะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงนะคะที่ ส่งเสริมให้ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้งานแต่ภา,ายนอกอเดี่ยวนะคะแต่จะต้องงานม,มาจากภายในสุขภาพที่ดีและที่สำคัญนะคะก็คือต้องมีสุขภาพจิตและฮอร์โมนที่สมดุลคะ่ะยังไงก็ฝากติดตามคิตตี้ด้วยนะคะที่ IG จีคิตตี้บุญนานะค่ะหรือว่า Facebook นะคะออบุญนาดาบวรธนสกุลค่คะขอบคุณมากมากเลยค่ะต้องมั่นใจแบบนี้นะคะมิ่ใส่สีแบบไหนคเรา่สแบบนี้เนียไม่มีชุ้าเลยคะ่ะ <fight> ครูกระบวนการน้ำแล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ต้องขาความกลัวแล้วก็ไม่อยู่ตรงนี้รู้สึกว่าสิ่งที่อยากจะทำก็คือในเมื่อเป็นครูรู้สึกว่าตอนนี้วงการงานสามารถสร้างรายได้ได้ก็เลยคิดว่าเราจะใช้พาร์ทของความเป็นครูแลว้วมาเรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริงและเอาไปถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ของเราการสร้างแบบรงบันดาลใจอย่างเช่นมิสไซซีสามารถสร้างรายได้สร้างแบบรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ของการ็นครูแม้จะต้องก้าวผ่านในข้อกฎหมายบางอย่างที่คุณไม่สามารถประกวดนา,งงานามได้แต,ต่วอีเกเองก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒน,นาตรงนี้และมันมีผลลัพธ์ที่เรามองเห็นผลจริงๆซึ่งหนึ่งในผู้เข้าประกวดที่ยืนอยู่นะวันนี้หนึ่งในนั้นมีลูกศิษย์ของของิกค่ะนั่นก็คือแองโอนเรื่องสิ่งท,งที่ทำมาวบอะ่าเพราะเราต้องเป็นครูขึ้นน้ำาล และก็ดีใจที่ว่านี่เร้วเง็นเขาว่าสดความสำเร็จในระดับนี้นี่ไม่ใช่แค่ความภูมิใจของตัวหยิเองแต่มันภูมิใจกับคําว่าครูและก็อยากให้คําว่าครูอยู่ที่เวทีของมีสไซสีไทยแลนด์ที่จะสอนคนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับที่รับเชอันนี้ี่ทรู้สึกว่าได้ทครูมาปวดด้วย สวัสดีค่ะแอนอรวัน x t 10ผู้เข้าประกวด Miss ี2025ค่ะวันนี้นะคะแอนก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มาเจอกับคุณท่านในวันนี้ค่ะแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะเพราะว่าแอนไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับนางงามเด็กสายมาก่อนเลยแต่ว่าแอนนะะก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านการเดินแบบการร้องเพลงแล้วก็การเป็นพิกรค่ะดังนั้นแอนก็อยากมีประบการณในด้านอื่นบ้าง แล้วก็อยากดูนะคะว่าถ้าเราไม่ได้สวยแบบ Beauty คเ e e ถ้าเรารักในตัวเองที่เป็นแบบตัวเองค่ะแอนนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบรูปก,การของตัวเองเลยเพราะว่าความที่คนไทยส่วนใหญ่จะชอบวิเชมใช่ไหมคะคนหน้าเล็กๆสวยๆวันนี้แหละค่ะแอนอยากมาพิสูจน์ตัวเองแล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนรูค่ะว่าไม่ว่าคุณจะมีรูปหน้าแบบไหนคุณจะมี คาดหวังหรือว่าที่คนชอบแต่ทุกคนสามารถเปลี่ยนระกายและสวยในแบบของตัวเองได้ไปกับมิสไซซีในปีนี้และมิสไซซีในปีถัดไปค่ะก็ขอฝากไปด้วยนะคะกับเวทีมิสไซซีไทยแลนด์ค่ะขอบคุณค่ะททตาโมลเะจับต่อไปค่ะสวัสดีค่ะนาเหนือ กวารีงามขำอายุ9ปีมาจากจังหวัดเชียงรายผู้เข้าประกวดนิสไยซีไซทยแลนด์2 0 2 5 MST 1 1ทุกคนคะความสวยของคนเราไม่ได้อยู่แค่เพียงหน้าตาหรือรูปร่างคะ่ะความสวยของเราออกมาจากภายในได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดีหรือว่าฮอร์โมนที่สมดูคะ่ะนางเดอนก็อยากจะให้ผู้หญิงทุกคนนะคะเล็งเห็นถึงสุขภาพด้านอีกด้วย เพื่อให้เราสวยจากภายในสู่ภายนอกและสถานีก็ฝบกเวทีน้องใหม่นิสัยซีไทยแลนด์ไม่ได้เอาอกเอาใจทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ติดตามั่นเหนือผ่านทางพิทตอบค่ะ i w n c m m m นะคะแล้วก็ทางช่องทางอื่นๆค่ะซึ่งแปะไว้หมดแล้วค่ะขอบคุณอค่ะดูน้ำเหนือได้แล้ค่ะหนึ หนึสามนึ่สองสี่ค่ะสวัสดีค่ะการเขียนทหนึ่งสี่ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งสี่นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าการเป็นคนหนึ่งนะคะที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการประกวดมากๆถ้าเกิดว่าการทราบว่ามีเวทีไหนจัดการประกวดและการสามารถประกวดได้การก็จะไปประกวดเวทีนั้นค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเวทีเม็ดใสซีพายแลนด์นะคะได้จากการประกวดขึ้นมาการดีใจมากๆที่ได้มาประกวดเวทีนี้นะคะ,ะการก็ตั้งใจ,จกับเวทีมีมากมากค่ะยังไงค่ะการก็ขอกำลังใจนะคะจากพี่ๆี่ทุกคนนะคะช่วยเป็นกําลังใจให้การในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะคะแลวพี่ๆีทุกคนสามารถชมการได้สดของการได้นะคะที่ช่องทาง Tik To อกนะคะ s g u s 6 5 1 4 Facebook ่าฟนันฟากั์จังค่ะเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะคะขอบคุณค่ะม่ะรคะสบค่ะสวัสดีค่ะน้ำหอมรัชนม m x t 1 6ค่ะค่ะน้ำหอมนะคะก็ จริงๆแล้วคืออยู่ในสายของ,องนฟููางแบล้วก็นักแสดงอิสระแล้วก็นักร้กองะะ้วยค่ะตอนนี้นะคะน้ำหอมก็ได้มีผลงานซิงเกิลของตัวเองค่ะชื่อเพลงว่าชื่นําลังคนดียวจริงๆแล้วสายนางงามเป็นอะไรที่ท้าทายสําหรับน้ำหอมมากนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจนเวทีหรือมีประสบการณ์ในด้านนี้มากนกนะคะ เพราะว่าหอมก็คือประกวดเรื่องมิสแ็กซ่มในพศ2 0 1 7ค่ะซึ่งมันก็ฉี่ไปเลยเพราะว่าใส่เซ็กซี่กับางามคือจะประหยัดในยุคนั้นนะคะตอนนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของหอมค่ะก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ฝากแม่ๆนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะคอยติดตาม ผลยานหอมแล้วก mm ็เ hmm. ป uh ็นกำลังใจให้น้ำหอมกับเวทีนี้ด้วยนะคะช่องทางการติดตามน้ำหอมนะคะก็ไอจีน้ำหอม .fx แล้วก็ติดต่อกานหอมต x อเมเอเหมือนกันขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ MST17 นะคะผลกัญญาพักอินทรรักษาค่ะเป็นผู้เข้าประกวดวิสัยซีไทยแลนด์2 0ง5่ค่ะ ตัวคนเองนะคะเป็นพิธีก,กรผู้ประกาศข่าวร่วมเดินรายการนะคะและก็เป็นโชว์สมดด้วยแล้วก็ขอบคุณเวทีวิจัยสีสมากมากนะคะที่ขยายอายุถึง32นะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ตอนนี้32แล้วะคะ่ะแล้วก็ได้มาประกวดเวทีนี้นะคะ่ะตัวคนเองเคยประกวดเวทีนางงามที่ผ่านมาต้อบอกว่า นางงามทุกเวทีหรือว่าทุกปีค่ะมีการปรับแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆยุคนี้ป20ี2025นะคะคนชอบเวทีนี้ที่ หลากหลายคอนเทนต์หลากหลายชาเลนจ์นอกจากเรื่องความสวยแล้วความสามารถเป็นสิ่งที่ผู้หญิงจะต้องแสดงให้ทุกคนได้เห็นนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ได้เป็นผู้เข้าประกวดยังไงฝากติดตามด้วยนะคะผนก็จะ,ะถ่ายทอดความเคลื่อนไหวนะคะผ่านช่องทาง Facebook นะคะชื่อว่ากัญญาพักอินทรักษาฝลน,นะคะฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากติดตามพวกเรานะคะผู้เข้าประกวดนิสัยซ,ซีทุกคนนะคะผ่านทาง, F aste, ซซทางแฟนเพจใส่สิแทนด้วยนะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องอยุ้ทักเลยเนาะคะ่ะเดี๋ยวเขาไปพอกันนะจ๊ะ มื่นีสามอดวันทีสิบนี่นนแหลค่ะพอกันนดค่ะมีจังหัดเลยค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหขอบคุณทุกนแ่แนตัวก็บชายแล้วคุณ้องอเลยค่ะ,คะส,ะสุดีค่ะสวัสดีค่ะดีฉัน บูเกิดตันติมิสัย MFT 1นเเป็นผู้สมัครเข้าประกวดมิสายซีไทยแลนด์สอง่ต้องขอแนะนำตัวกันนะคะปัจจุบันนะคะบูนะคะเป็นนักศึกษาคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชั้นปีที่6ค่ะหรือเรียกว่าหมอบูก็ได้นะคะวันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะรู้จักบูนะคะในเวอร์ชั่นที่เป็นนักศึกษาสัตวแพทย์ที่ถ่ายวบประจวนว่าเราเิ็นอะไรบ้างเราเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์ต้องแปลความกวดแผลยังไงบ้างแต่วันนี้นะคะบูมาใน นะผู้เข้าประกฏนางงามค่ะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะวเวทีใส่สีที่ทำให้โงเนี่ยได้ลองก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนะคะแล้วก็ได้ทำอะไรเปไหนนะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะฝากติดตามด้วยนะคะช่องทาง i อ b w o ี M k r k ขอบคุณมากๆค่ะบีค่ะุกาแล้สวัสดีค่ะวงไอเลนนะคะ MFT20 ค่ะก็เวทีนี้นะคะก็เป็นเวทีแรกที่หนูาม,มาประกวดเลยไม่เคยมีประสบการณ์นะคะทางางานงานแต่ว่าก็จะทำให้เตร็มที่แล้วก็ดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าหนูเชื่อว่าเวทีนี้ซีนะคะจะเพิ่มประสบการณ์นะคะในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ อบรมทางมารยาทการสแสดงการร้องเพลงการเต้นนะคะแล้วก็ทําให้นางาผู้ข้าพมาตรวหลายหลายท่านนะคะได้มีประสบการณ์เ,เกี่ยวประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็เป็นเวทีร้องใหม่ที่เปิดโอกาสดีๆให้กับกน,นางาหลายท่านเลยก็ฝากแม่แม่แฟนเพจนะคะของนิไซายจีนะคะ,ะ,คะ,ะติดตามหานูได้ที่เฟซบุ๊กนะคะก็สายเก็บโอกาสในร้าน M O O K A R E E R A T ค่ะก็แล้วพบก,กันนะคะเราไปเก็บตัวที่จะแบบเลยค่ะ